สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า CB หกห้าศูนย์ เอฟ นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลยนะ นี่นะครับ คันนี้ limited นะครับ สีดำโครงขาวนะ สภาพรถสวยๆเลย ท่อนะครับ เป็นของ Two Brother นะ นี่นะครับ สวยๆ เสียงนุ่มๆนะฮะ สภาพรถสวยเลยนะครับ ปั๊มบนนะครับ เป็น Nissin นะฮะ นี่ เป็นปั๊มของพวก ซี บี อาร์ พันนะ อ่า นะฮะ ชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้ว ไฟสปอตไลท์มีให้ crash bar มีให้นะครับ อ่า ลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหาเจ้า CB หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อเซลล์ X ได้เลยนะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ เซลล์ X ยินดีบริการครับ